เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัดครับฝั่งตรงข้ามเป็นพื้นที่โล่ง ติดถนนลาดยางในหมู่บ้านชุมชนครับเดินทางสะดวกสบายแน่นอน ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่ได้เลยครับบ้านสร้างใหม่นะครับพื้นที่57ตารางวา การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายครับจากถนนหมายเลข36ใกล้เคียงกับโรงเรียนบ้านสันติเลยนะครับ แปลงนี้สวยๆเลยพร้อมอยู่มี3ห้องนอน3ห้องน้ำครับ2ที่จอดรถ กับราคาสุดคุ้ม 2,757,500 บาทเท่านั้นเองของแถมเพียบฟรีค่าโอนให้ด้วย มีปั๊มน้ำถังน้ำให้พร้อมครับมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพร้อมเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานหูดูดควันทำให้พร้อมเลยเฟอร์นิเจอร์แถมให้ทั้งหลังเลยนะครับ หิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยติดตั้งแอร์ให้พร้อม แปลงนี้อยู่ตะเคียนเตี้ยพัทยาครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบ้านสวยๆบรรยากาศดีทำเลดีครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ